ยัง อันนี้ง่ายสุดแล้วนะ ได้ยังได้ยัง แถวนี้ได้ยัง โอเค ได้ยัง โอเค TA ได้ยัง TA ได้ยัง โอเค อ่ะ ทุกคนทำได้แล้ว ถัดไป ถัดไป ข้อที่1บอกว่า ให้หา buffer ของชั้นข้อมูลถนน เป็นระยะทาง 200 เมตร โดยให้ยุบรวมขอบของผลลัพธ์ที่ได้ด้วย โอ้ย คำสั่งเยอะจัง เอาเร็ว ให้หา buffer ของข้อมูลถนนเป็นระยะทาง 200 เมตร โดยที่ให้ยุบรวมขอบเขตของชั้นถนนด้วย ทำไงวะเนี่ย ยุบรวมขอบเขตนะคะ ยุบรวมขอบเขตก็คือเวลาเราใน Dialog เนี่ย เราจะต้องคลิกนะคะ ตรง dissolve อะนะคะ คลิกที่ dissolve
ที่สองคืออะไรวะ
dissolve มันจะอยู่ตรงข้างล่าง ตรงนี้เนาะ มันจะมีนะคะ บล็อกให้เช็คว่า dissolve buffer result คุณต้องเช็คด้วยเวลาคุณทำ buffer คุณลองทำ2อันก็ได้ ชั้นข้อมูลหนึ่งคุณไม่กด dissolve และอีกชั้นข้อมูลหนึ่งเนี่ย คุณกด dissolve ดูซิว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันมีความแตกต่างกันไหม
เลือก street
นะคะ มันมีความแตกต่างกันไหม
5 กิโลเมตรใช้5,000แล้ว200 เมตรใช้2,000
ทำไมมันช้าจัง ช้าเพราะอะไร ช้าเพราะว่าข้อมูลถนนเนี่ยมันเยอะ
อืมอืมค่ะ
มายังมายัง
สามารถ 200 แหละ
อันนี้ 200 เมตรแล้วเนาะ
ก็ติ๊ก dissolve แล้วก็ save
ลอง zoom in เข้าไปดูก็ได้ว่ามัน 200 เมตรจริงเปล่า นะคะ
ต้องชื่ออันนี้
200 เมตรนะ
อ่ะอยู่ไหนก็ได้อะ
ได้ไหม
ข้อหนึ่งอ่ะเราทำข้อหนึ่งอยู่
เอา
ไม่ทำข้อสอง
อยู่ก็
ไปเร็วๆสิ เดี๋ยวอื่นทำที่หลังอื่นเสร็จก่อน โอเค ฮะ
ลองดูแตกต่างไหมเนาะ
เสร็จแล้วว่า ทำอะไรไปอ่ะ คือแบบว่า เราก็สงสัยว่าทำไมไวจัง save ก่อนเลย
เมื่อกี้เฮ็ดไปแล้ว
กดโอเคปุ๊บมันเสร็จเลยอ่ะ
อาจารย์บอกให้ทำข้อมูลถนนนะ ไม่ได้ให้ทำข้อมูล hospital นะ ใช่ป่ะ
อื่นต้องใช้แบบนี้สิเออ
200ไม่ใช่2,000 200 200